อุ้ยน้ำลึก โอ้ยมาแล้วครับตะโกกของเรามาอีกแล้ว ตัวดำเมี่ยมเลยครับสภาพน้ำของเรา นี่ครับ กินแล้ว อยู่ไหม โอ้โอ้โอ้ ตัวงามตัวงามครับตัวงามตะโกก ว้าวดีครับสุดยอดเลยครับเนี่ย ใส่ฝ่ามือใหญ่ๆเลยครับ นี่